สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนวันนี้มานั่งอยู่ที่ระเบียงพี่น้องสิมารีวิวเสื้อให้เบิ่ง เป็นหยังคือได้มานั่งอยู่ระเบียงวะติ พ่อใหญ่ไหม นอนบ่ได้ตื่นพี่น้องเอ้ยเบิดคืนน่ะบ่นอนจ้ะ บ่นอนยามกลางคืนมานอนยามเว็นบัดทีนี้ ข้อยสิเฮ็ดอิหยังก็ยาก เจ้าของนอนหลับ ก็เลยออกมาไลฟ์ข้างนอก ได้บ่แม่นมาไลฟ์ออกมาเฮ็ดวิดีโอข้างนอกให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมารีวิวเสื้อ เสียงก็อาจจะดังหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่ามันอยู่ติดถนนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งถนนเนี่ย ผู้ใดเคยมาอยู่ เช่าอยู่หรือว่าบ้านอยู่แถวๆนี้เนาะค่ะพี่น้องหรือว่าเคยมาทำงานอยู่ใกล้นี่ก็จะรู้เนาะอันนี้เป็น ซอย กิ่งแก้วซอย37ค่ะพี่น้อง หม้องข้อยอยู่นี่จะเป็นแบบเป็นหอพักเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่า24ชั่วโมงเนาะก็จะเป็นห้องจักชั้น3ชั้นจ้ะพี่น้องข้อยอยู่ชั้น3เลยเนี่ย3ชั้น ทางนั้นจะเป็นทางเข้าค่ะทางเข้าหม้องมีศาลน่ะเป็นทางเข้า ออกไปฝั่งทางพู้นจะเป็นถนนใหญ่ค่ะในซอย37นี่เสียงรถก็สิแล่นเบิดมื้อเบิดเว็นจั่งซี้ล่ะ ข้างล่างเป็นอาหารตามสั่งเนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นอพาร์ตเมนต์หลายๆพี่น้องห้องเช่าหลายๆเข้าไปข้างในพู้นแม่นห้องเช่าหมดเลยพี่น้องมีแต่พวกเขาเจ้าเฮ็ดงานในออฟฟิศเฮ็ดงานโรงงานเฮ็ดงานแบบ ลูกจ้างเป็นพนักงานจั่งซี้นะพี่น้องพักอยู่แถวนี้เนาะ หลายเบิ่งแหน่เพราะว่าฝั่งทางนู้นก็มีเดะ เป็นห้องเช่า แล้วก็ย่างออกไปข้างหน้าก็จะเป็นเซเว่นเป็นถนนใหญ่บ่ไกลพี่น้องประมาณ5นาทีนี่ล่ะฮอด เสียงก็อาจจะดังสิล่ะพี่น้องว่ามันอยู่ติดถนนแต่ว่าเข้าไปในห้องอ่ะ บ่มีเสียงค่ะเพราะมันเป็นห้องเก็บเสียงมิดมิดอิ่มซิมเลยว่าซั่นเถาะได้ยินเสียงนิดเดียว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วพี่น้องไอ้ใหม่ก็ยัง นอนอยู่เพิ่นเพิ่งไปนอนวังเช้าเนี่ย วัง6โมง7โมงเช้าเนี่ย กลางคืนบ่อยู่บ่นอนจ้ะเบิ่งโทรทัศน์เบิ่งเล่น TikTok เพิ่นข่าวอิหยังเกาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข่าวที่ว่า รัสเซียกับยูเครนน่ะพี่น้อง ก็เพิ่นก็ เป็นตระหนกตกใจอยู่เนาะก็ย้านเหตุการณ์มันสิมีอิหยังรุนแรงเกิดขึ้นน่ะพี่น้อง บรรยากาศแดดจ้ะพี่น้องข้างนอกแดดแต่ว่าก็สิมีลม ลมจักหน่อย เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไอ้ใหม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่รู้ว่าเขาจะปิดหรือยัง มารีวิวเสื้อกันต่อเนาะค่ะ อันนี้เป็นห้องพักรายวันรายเดือนก็ได้พี่น้อง ขออภัยนะคะ <laughs> เห็นบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน สั่งเสื้อมาพี่น้องสั่งเสื้อว่าจะ ไว้จะไปเฮ็ดงาน ก็หลายคนก็จะเข้าใจว่าเป็นเมียฝรั่งต้องแบบว่า แต่งตัวหรูอยู่สบายเนาะกับพี่น้องเนี่ยหลายๆคนก็จะคิดแบบนี้ มันก็มีค่ะมันก็มีส่วนสำหรับคนที่ว่าชอบแบบ แต่งตัวเนี่ยเซ็กซี่เซ็กซี่สำหรับข่อยก็มักสไตล์แบบนี้พี่น้องสไตล์เสื้อยืดค่ะเพราะว่ามันใส่สบายดีจ้ะใส่สบายแบบว่าเฮ็ดอีหยังก็บ่ต้องมาระวังว่าพุงสิปิ้นบ่สิเห็น หน้าอกบ่สิเห็นท้องบ่สินะข่อยมักสไตล์แบบนี้พี่น้องข่อยก็เลยสั่งมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาใส่เฮ็ดงานมันสะดวกสบายสั่งมาพี่น้องฮู้บ่ว่านี่จักบาท มาฮอดเมื่อกี้ก็เลยมารีวิวให้เบิ่ง ก็ขออภัยเด้อเสียงก็อาจสิบ่ชัดเจน10โตค่ะนี่ใส่เนี่ย10โตเป็น free size เด้อพี่น้องเป็น free size 10โตน่ะ340บาทเดี๋ยวจะคูณให้เบิ่งว่ามันจักบาท เดี๋ยวเด้อ ตัวละ34บาท ตัวละ34บาทพี่น้องฟังบ่ผิดตัวละ34บาทแค่นั้นจ้ะเป็น free size นะคะ free size free size นี่มันจะ ความเข้าใจข่อยหมายถึงว่า free size คือคนทุก ไซส์จะใส่ได้ที่จริงบ่แม่นนะพี่น้องก็ความเข้าใจของข่อยเด้นี่แต่ว่าความหมายที่แท้จริงของคนของแบบ การตลาดเขาเสื้อผ้าเขาก็บ่รู้คือกันแต่ว่าข่อยคิดว่า free size นี่ใส่ S M L XL ใส่ได้หมดแต่ว่าที่จริงเป็นแบบนี้พี่น้อง ซ้ำนี่เลยแขนสั้นๆ ใส่ S ว่าซั่นเถาะใส่ S เสื้อไซส์ S นี่ล่ะ ส่วนมากจะเป็นบ่แม่นส่วนมากล่ะทั้งหมดเลยเป็นไซส์ S เดี๋ยวจะพื้ให้เบิ่งว่ามันเป็นแบบใดเนาะค่ะ คุ้มเด้พี่น้องเนื้อผ้าก็ดีอยู่เด้ เนื้อผ้าดีอยู่ค่ะ ผ้าบ่ขี้ร้ายเด้ ทุกมื้อนี้เสื้อผ้าถูกแฮงค่ะ อันนี้ถูกอันนี้ข้อยสั่งมานำออนไลน์มานำเพจนะพี่น้องถ้าเราไปซื้อนำตลาดนัดนี่จะแพงค่ะส่ำนี่ล่ะตัวละ90บาทตัวละ100ส่ำนี่นะ ถ้าเราสั่งในเพจน่ะจะถูกข้อยสั่งมา10โตตัวละ34บาทเดี๋ยวจะพื้ให้เบิ่ง เฮาบ่สามารถจะเลือกสี ได้เลือกไซส์ได้นะพี่น้อง free size คือว่าเขาจับให้ไซส์นี่เลยแล้วก็สีนี่เขาเลือกให้ได้เลยแล้วก็โอเคอยู่ค่ะมีแต่ตัวงามอยู่ นี่พี่น้องสีเขียว ซ้ำกันค่ะ สวยบ่น่ารักเด้ อันนี้สีชมพู เบิ่งอยู่ในกล่องก็อาจจะสีบ่ค่อยชัดเจนนะพี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงตัวจริงนี่สีสดสีสวยเป็นเสื้อผ้าเป็นผ้ามือหนึ่งค่ะ เป็นผ้าใหม่ น่ารักเด้อพี่น้องเนี่ย น่ารักมากๆค่ะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อค่ะบ่ได้ขายค่ะผู้ใดอยากได้เสื้อถูกไปใส่สำหรับคนที่ใส่ S เท่านั้นเด้อพี่น้องใส่ S หรือว่าใส่ L ก็ใส่ได้ L แบบว่ารัดรูปรัดรูปแน่ก็งามอยู่พี่น้องถ้าคน อวบๆจักหน่อยน่ะก็ใส่ได้แบบรัดรูปแบบว่ามันจะเห็นนมเต้านมจังซี้นะก็สิสวยอยู่ค่ะ แต่ข้อยน่ะมักตัวใหญ่ๆ ข้อยอยากได้ใหญ่กว่านี้อยู่จักหน่อยว่าข้อยใส่มันจั่งบ่อึดอัดพี่น้องข้อยมักตัวแบบใส่แล้วสบายๆอะนะ แต่ว่าส่ำนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ เป็นตัวที่สาม น่ารักพี่น้องสวยสวยสวยเนื้อผ้าก็ดีโอเคอยู่ ซื้อแล้วบ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง แต่ซื้อมาขายขายดีดีเด้แต่ซื้อมาขายตัวละ50 10 บาทก็ได้กำไร เดี๋ยวจะไปไวๆก่อนอันนี้เริ่มยาวแล้วสีเหลือง เมื่อกี้สีม่วง สวยค่ะ เห็นเขาเจ้าไลฟ์สดขายตัวละ50 บาทพี่น้อง ซ้ำนี่ตัวละ50 บาทแม่นเฮาซื้อไปเฮาไปขายจังซี้ไปไลฟ์สดขายใน TikTok ยังก็ได้กำไรอยู่เดะ อุ้ยอันนี้เนื้อผ้าดีตัวนี้นะ ตัวนี้เนื้อผ้าหนากว่าหมู่เลยเนี่ย สวยสวยสวย สี น่ารักแฮงพี่น้อง สั่งอีกซะบ่จัก10ตัว สีขาวชอบมาก ใส่ถุงยางดีเลยเด้ สีขาว น่ารัก สีเทา เนื้อผ้าบ่บางเด้พี่น้องเนื้อผ้าหนาอยู่โอเคใส่ได้ค่ะ เกินราคาว่าซั่นเถาะบ่แม่นว่าคุ้มเกินราคาตัวละ34 บาทเกินราคาแน่นอน น่ารัก มีสีเทา สวยๆค่ะ ก็ว่าข่อยสิสั่งซื้อน่ะพี่น้องข่อยบ่ได้เอาเสื้อผ้ามาพร้อมบ่มีสิใส่จ้ะ ถ้าผู้ใดเห็นข่อยลงวิดีโอก็จะเห็นข่อยใส่เสื้อเก่าๆถ่าย เพราะว่าข่อยบ่ได้เอาเสื้อผ้าข่อยมาพี่น้องข่อยเก็บไว้เรือนหมดกระเป๋าข่อยจนเต็มน่ะ สองกระเป๋าน่ะ มีแต่โปรตีนกับโกโก้พี่น้องข่อยยัดมาโปรตีนกับโกโก้ข่อยสิเอาไปกินอยู่พุ่นนำเสื้อผ้าข่อยเอามาแค่สองโตจ้ะเสื้อสองโตที่ข่อยถ่ายลงคลิปเมื่อวานกับตัวสีดำแค่นั้น เออ ข่อยก็เลยสั่งซื้อพี่น้องสั่งซื้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันถูกแล้วมันเนื้อผ้าดี ใส่เฮ็ดงานสำบายพี่น้องข่อยไว้แต่ใส่เฮ็ดงานแบบอยู่พุ่นมันจั่งแบบ บ่รัดรูปเกินไปแล้วก็บ่หลวมเกินไป มันพอดีเลยพี่น้อง คุ้มอยู่ค่ะ คุ้มอยู่อยากสั่งซื้ออีกอยู่แต่กระเป๋าเต็ม อันนี้ก็สิไปยัดลงจั่งใดบุนี่ แล้วก็คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วก็พี่น้องก็พ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยค่ะและขอขอบคุณสำหรับสุขุทุกคนที่ ให้กำลังใจมากคอมเมนต์มากกดไลค์ให้นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะขอบคุณหลายๆนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ